ถ้ายังไม่ลงเดี๋ยวกรรมการยุติการชก นะครับ
โอ้โหคู่แรก คู่แรกนี่เปิดหัวนะ เปิดหัวสามพันบาท พอสามพันไปกัน บวกกับสามยกไปกับหกพันบาท ถูกใจสสสุรแล้วครับ นะเอาโต้แล้ว ยัดไปยัดสายมาที่สายมา เบียดเบียดเบียดแล้วเอาเสียบซ้ายคาไว้ แม่ดูครับสสสุรนี่ ดูครับแม่เล้าใจเล้าใจเลย ดูครับ แล้วทึกเอาโต้มาแล้วครับสากลเป็นสาเกครับดูครับ ดูตี ตีซ้ายเอารัดไว้ ดูครับชกมาสี่ห้าไฟพอกันสองมาที่หนึ่งเอาแล้วครับจิ้มซ้ายหน้าสะบัดเป็นลำตัดไม่ประยุงครับดูครับอ่าดูครับ
ไม่มีใครยอมใครแล้วครับ
เอออ้าว
โอ้โห
โอ้ ระทึกระทึก
ไม่มีใครยอมใครนะครับเรื่องของเรื่องมันยอมกันไม่ได้นี่แหละมาโอ้ย
วันนี้ระทึกระทึกเอาซ้ายไป เอา ซ้ายมาทีหนึ่ง ถีบซ้ายสกัดไว้กัดขวามาเอาแล้วดูครับเตะมากองตะพองเก่า
โอ้โห หมัดเท้าเข่าศอกครบสูตร ต้องหยุดครับ สุดยอดสุดยอด ไม่สู้ แยกแยกแยก
โอ้โหครับ ตีเล่นกองรัวปลายยกสุดท้ายครับ ตาบายตีซ้าย เบียดมาเทได้ไหมหมัดซ้ายมาขวามาคืนแล้ว จิ้มหมัดขวามา ดูครับ ครับหมดยกสุดท้ายครับ
ราชและผลการแข่งขันชูมือไปที่มุมน้ำเงินครับ น่ารัก พี เค ยิมชนะไปโดยคะแนนหลังจากชกกันครบสามยก